ร้านเด็ดออนไลน์ แม่ขายให้ฟรี
มาถึงร้านนี้แล้วเมื่อกี้พูดชื่อเขาไปรอบนึงแล้วได้เจอตัวจริงแล้วครับผม Ninja INDIGO สุดยอด
เย้
สุดยอด
โอ้ โอ้
โอ้มาหลายดีไซน์
อุ้ยเข้าทาง
Good afternoon, teacher.
Thank you teacher sit down please.
วิ
Okay, ครูเพน
Oh
please.
yeah.
นี่
แฟนคลับแฟนคลับ
ไม่น่าเชื่อว่าสองท่านนี้เขาพูดมอญกันได้ครับคุณผู้ชม
เอา
เอาไม่ใช่
นี่คือภาษาอังกฤษค่ะ
เอาภาษาอังกฤษแล้วครับขอโทษครับ
อ่ะช่วยเลย เดี๋ยวช่วย
สวัสดีครับ
อ๋อ
ทางนี้ค่ะนี่
ทางนี้
ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
สวัสดีครับผมนายรัตนันท์ขอนยางครับ
ฮา
เจ้าของแบรนด์ Ninja INDIGO ครับ หรือภาษาไทยก็เรียกว่าคามนินจาครับ
คานินจ
คามนินจา
ครับ
า
คามนินจา
อยู่สกลนครครับ
อ๋อตายแล้ว
เอ้า
ไม่ใช่แล้ว
อุ้ย
อุ้ย
แสดงว่าบ้านเราใกล้กันอุดรกับสกลนคร
ใช่ครับ ใช่ครับ
สินค้าที่ร้านเราเป็นยังไงบ้างคะเนี่ย
ก็คือของผมอ่ะ story ก็จะมีจักหน้อยนึง
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
โอเค ก็คือของผมอ่ะเป็นงานผ้าฝ้ายทอมือย้อมครามก็คือเป็นงานที่ทำช่วยชุมชนอยากให้มองลึกๆนะครับ คือเราไม่ได้เข้าไปซื้อผ้ากับแม่
ครับ
แล้วก็คือจบมันหมดแล้วพี่
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อ่า มันบ่แล้ว
แปล
มันไม่
ก็
ว่า
คือ
เสร็จมันยังไม่เสร็จ
คือว่า
มันไม่จบ
อ๋อไม่เสร็จ
คือเหมือนว่าเราเข้าไปช่วยชุมชนดีกว่า
มันไม่จบ ครับ
เข้าไปเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าในชุมชน
ครับ
คือทางเราอาจจะทอผ้าไม่เก่ง อาจจะไม่เป็นแต่คือเราเข้าไปช่วยแบบเชิงลึกคือแบบทำเป็นลายแบบผ้าลายทันสมัยทำเป็นลายประยุกต์
อืม ครับ
เหมือนชุดที่พ่อค้าใส่ก็จะเป็นลาย
อ่า
ใหม่
อ๋
ทำเป็น
อ
ดีไซน์เป็นดีไซน์
ลายสก๊อตทำเป็นลายแฟชั่น
ครับ
สามารถใส่ไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ใส่ทำงานก็ได
ไปไหนก็ได้ใส่มา
อ่
้
ที่นี่ก็ได
า
้
ใช่
ครับ
อ๋อกำลังจะบอกว่าผ้าครามที่สกลนครเป็นอะไรที่มีแบบเป็นผ้าครามลายเดียวน้องทิพย์ผ้า
ใช่
ค่ะ
ครามลายเดียวแบบเดียวแต่ว่าพี่รัตนันเข้าไปเนี่ยไปบอกลายแปลกใหม่ให้
อ่า อ๋อ
ใช่ครับ
เข้ากับยุค
ใช่เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า
ค่ะก็ไปเพิ่มมูลค่าด้วยอ่า
นี่
แล้วแต่ละชิ้นเนี่ยที่ซื้อเอามาเนี่ยคือตัวเดียวในโลกนะครับ
อ๋
อ๋อ
เพราะว่ามันจะไม่เหมือนคน
อ
handmade
อื่นใช่ไหมอ่
ใช่ครับ
โอ้แล้ว
า
งานจะไม่เหมือนกัน
เหมือนงานทำมือใช่ไหมครับว่าออกแบบชุดต่อชุดเลย
ใช่ครับทำมือครับ
อันนี้สวย
อุ๊ย
รบกวนอยากให้พี่
อ่ะ
ลอง
อาจารย์
พี่ดำ
เราเป็นแบบเป็นแบบ
เพ็ญศรีลองใส่ดู
ได้เลยค่ะ
อ๋อโอเคแต่ให้คุณครู
ครูเป็นสีครับ
เนี่ย
ใส่ให้คุณครู
ครูใส่
ใช่ครับ
ใส่
ครูใส่ปุ๊บเลยเป็น
มา
รับประกันครับคือของผมจะมองว่า
ของครู
มาเดี๋ยวถืออันนี้ให้
ใส่ยังไงคือไม่เชย
เออ
สามารถใส่ mix and match ใส่ไปทำงานได้ใส่เที่ยวได้
อ่า
ได้ทุกโอกาสเลย
โอเค
อุ้ย
เฮ้ยสวยพี่
เอ้ยเออสวย
แล้วก็ไอ้ตัวนี้
ทำไม
ดีนะ
งานตัวนี้
พี่กี้ใส่แล้วสวยขึ้นน่ะ
เอ้ยอุ้ยยา
เฮ้ยมัน match นะมัน match
แม่
เฮ้ย
ตัวเดียว
เนาะ
จริงๆ
ในโลกครับมีกระเป๋าด้วยนะครับแถม
นี่
ใช่ค่ะ
กระเป๋าด้วย
มีกระเป๋าแถมกระเป๋านะ
เอาแล้วเอา
ใช่
อุ้ยอันนี้ดี
แล้วครูเป็นสี
เลิศมากครับ
วันนี้หมดตัวผมพูดเลย
F ตอนนี้ผมให้ลดให้ราคาพิเศษเลย
อุ้ยยังไง
นี่
ยังไงคะยังไง
คะพูดเลยค่ะโปรโมชั่นเราวันนี้
ยังไงครับ
ก็คือปกติราคาตัวนี้ครับ 4,500 บาทเราไม่ขาย
ครับ
เออ
4,000 เราไม่ขาย
อุ้ย
อุ้ยอีกเหรอฮะ
ใช่ครับ
3,500
ไม่ขายครับ
อุ้ย
เฮ้ย
3,000
ไม่ขาย
โอ๊ย
ยังไม่หมด
ยังไงอะยังไง
อันนี้ก็คือว่าอันนี้เหมือนว่า2,500 บาทเอาไปเลยครับเฉพาะ
โอ้โห
ไลน์นี้เท่านั้นนะครับ
โอ้
2,500 บาทประมือ
เย
อุ้ย
และคือสมมติ้ถ้า ลูกค้าซื้อ3ชุดนี้เอาไปเลย
โอ้ย
เฮ้ย
6,000 ขอค่าน้ำมันกลับสกลครับ
ถ้าเหมา
โอ
โอ้ยใจมากพี่
น้ำมันแพง้มาก
ใจมากเลย
ใจมาก
มาเพราะงานนี้โดยเฉพาะนะครับขับรถ
ใจมาก
ตั้งแต่ออกจากบ้านประมาณ6 โมงเย็น
ขับมาถึงนี่กี่โมงตีแหละ
ครับ
6 โมงเช้าเพราะว่า
เพราะว่าอ้อมไปเชียงใหม่ก่อน
ขับไปนอนไป
ขับไปนอน
อ๋อ
ขับไปที่อื่น
ไปขับไปนอนไปโอ้
6,000 บาทเอาไปเลยครับ
สำหรับ3
โอ้โ
อ๋อ
ชุดนี้ถ้าจะเอาในงานนี้เลยตอนนี้นะ
ห สามชุดนี้
ใช่ครับ
แล้วถ้าที่เกิดว่าใครจะติดต่ออยากได้หลายชุดหลายแบบล่ะติดต่อที่ไหนคะ
ก็ติดต่อทางเพจครับเพจคามนินจาหรือว่าดูในติ๊งตองเอ้ย TikTok
TikTok
TikTok ค่ะพี่
TikTok แหมเรานี่รวยมุก
อ่า
แม่เรา
TikTok ดูในเพจดูใน Facebook เยอะเติบหนึ่ง
อ๋อมีให้เลือกเยอะเลยนะคะสำหรับในร้าน
ใช่ครับ
อ่
เรา
แล้วก็ไอ้ตัวนี้คือมันจะมีกิมมิคจัก
า
ครับ
น้อยหนึ่งก็คือว่าชุดนี้ครับที่พี่เพนสีเอ้ยพี่ตุ๊กกี้ใส่
ครับ
ครับ
ก็คืออันเนี้ยคุณเบลล่า
โอ้
ใส่งาน Craft Bangkok ปีเมื่อกี้ครับ
อ๋
อ๋อ
พีเมื่อกี้เลย
ใช่ครับ
อ
ปีล่าสุดเหรอฮะ
ปีเมื่อกี้เลยปีล่าสุดเลย
ใช่ครับปี 2021 หรือเปล่าครับ
ไม่น่าล่ะสวย
อ่าสวยงา
ไม่น่าล่ะ
ใช่ครับ
ม
ใส่แล้วจะสวยเหมือนเบลล่า
อันนี้พูดจากใจนะนุ้ยนะพี่เป็นแฟนคลับผ้าคราม
นี่
ค่ะ
ชุดแบบเนี้ยพี่ซื้อมา 8,000
โอ้
ราคา
อันนี้ผม
อ๋อใช่ใช่เพราะราคาปกติมัน
ปกตินะ
ใช่
ใช่เพราะ
แพง
ค่ะ
ว่าปกติผมขายอยู่ 4,500 5,000 ก็คือ
จริงๆ
ค่ะ
อันนี้ราคานี้ราคาจริงๆนะครับไม่ใช่
โอ้นี่คือสำหรับที่นี่เลย
ที่นี่เลยโอ้โหลดแบบไม่รู้จะเข้ามาลด
ใช่ ลองเข้าไปดูในเพจก็ได้คือทางเรานะช่วยชุมชนจริงๆบางที
ครับ
ก็คือ แม่อยู่บ้านบางทีเขาไม่ได้อยากได้เขาอยากได้เงินซื้อนมให้หลาน
อ๋อ
เออ
อยากได้เงินซื้อข้าว
อืม
อืม
แต่นี่เราคือไปช่วยชุมชนถึง
เออ
อืม
เวลาปุ๊บก็โอนเงินจ่ายคุณแม่เราก็เอามาแปรรูป
อ
อืม
แค่นี้เราก็รู้สึกว่า
ืม
happy มีความสุขนะครับคือแบบ เงินหลักหมื่นแต่ทำให้คุณแม่เขามีความสุขได้ทั้งเดือนแบบนี้ครับ
อืม อ๋อ นี่ไงช่วยเหลือ
อืม
จริงๆนะครับ
ชุมชนจริงๆนะคะ
เพราะว่าร้านนี้ซื้อมาปุ๊บเนี่ยได้2เด้งนะคุณผู้ชม
อืม
ได้ผ้าไทยแบบสวยๆไปแล้วเด้งที่
ครับ
ใช่
2ก็คือได้ไปช่วยชุมชนให้เขามีอาชีพ
ใช่ครับ
อืมสวยเราได้บุญใช่
ในยุคนี้
ใช่แล้ว
ใช่
ไหม
ค่ะ
อุ่นใจรู้สึกดีด้วยนะครับอ้าวอยากจะช็อปกันแล้วสิทักไปที่ไหนยังไงบ้างอะครับ
ใช่ ก็ทักไปที่เพจคามนินจานะครับภาษาไทยเลยหรือถ้าดูในเพจก็ search ได้ครับว่า
ครามนินจา
NINJA INDIGO นี่ครับ
อ่า
เก๋ไก่มาก
นินจาอินดิโ
เก๋ไก๋มาก
ครับ
ก
เก๋ไก๋เลยนะคะ
นะฮะดีงามเนาะอ่ะโปรบอกไปแล้ว
ถ้า โปรบอกไปแล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจในร้านถ้าเข้าไปดูหลายชิ้นเนี่ยมีโปรอีกไหมลดให้อีกไหม
ก็คือถ้าบอกว่าดูจากใน
ในของเราเนี่ย
ในรายการ
ครับ
ในรายการเรา
ของเรา
ครับ
ครับร้านเด็ดออนไลน์
ก็จะลดให้โปรนี้เลยครับให้ราคานี้เลย
ก็คือ 2,500 พี่ลดไปแบบ
2,500โอ้โห
แต่ถ้าเกิด 3 ตัวก็เหลือตัว
มหกรรมอ่ะ
6,000 บาท
ละ 2,000 นะ
6,000 โอ้
อันนี้
6,000
โห
ลดจริงๆนะครับ
ครับ
ลูกค้าที่ซื้อ ออฟไลน์ที่เซ็นทรัลเวิลด์เมื่อกี้อย่าโกรธพ่อค้านะครับ
อย่าว่าผมนะ
เพราะว่าเพิ่งจบงานเมื่อกี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์มา
อุ้ย
แล้วก็มาแล้ว
จูจุไว้จู
โอ
ใช่
จุ
จุจุไว้เดี๋ยวไม่บอกใครเลยค่ะเงียบเลย
้ ไม่เป็นไรหรอก
ครับ
เรารู้กันสี่คนเราค่ะ
เขาก็อุดหนุน
ใช่ครับ
เออ
เพราะยังไงได้ผ้าสวยแล้วได้ไปช่วยชุมชนไงเขา
ใช
ใช่ใช่
happy happy หมดนะ
ใช่ครับ
่
แต่ว่า 3ชุดนี้หนูจองนะคะ
ฮะอ่ะ เอาแล้ว
โอเคครับทิพย์พี่ขอโทษนะทิพย์
โอเคเหลือให้หนูด้วย
<laughs> เหมือนสงสารพี่ทิพย์ไงก็ไม่รู้ว่า
เออ
อ้าวดีขนาดนี้
เอฟไม่ทัน
ต้องมีของที่ระลึกครับพี่ปีคร
ใช
เยั
บ
่
้
นะ พี่อาร์ของฝาก
แฟนคลับนะ ผ้าไทยอ่ะ
ใช่
จริงๆจะบอกว่าเป็น
พูดจริงๆ
ฝาก
FC ผ้าครามเหมือนกันแต่วันนี้ไม่ได้ใส่มา
นี่ไงคุณปีก็เป็น
อ๋
เดี๋ยวลองใส่
FC ภาคคามเหมือน
อ
ดูก็ได้นะครับ
กัน
สงสัยต้อง F แล้วมั้งคะเนี่ย
เนี่ยพรีเซนเตอร์เลยแม่
นี
ถูก่มากนะครับสวยมากครับ
สงสัยต้อง F เลยใช่ไหมคะ แล้วก็ผ้าครามเนี่ยจริงๆสมัยนี้เนี่ยก็ทำให้ดูทันสมัยขึ้นนะ
ใช่ mix and match
ใช่ค่ะ
คะดูไม่
ต้อง
ใช่ค่ะ
เชย
ใช่
ใส่ยังไงไม่ให้เชยครับ
จริงๆครับพี่ปี
วัยรุ่นก็ใส่ได้เนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ฮะ
เออ
ผ้าครามกับแม่มณีก็จะดูไปกันได้ทีเดียว
ไปกันได้ค่ะไปกันได้
ได้ครับแล้วก็คือผมชอบมากนะคือพอมากรุงเทพปุ๊บเนี่ยถ้ามาต้องใช้บัตรต้องใช้เครื่องรูดแม่มณีใช้ช่วยได้เยอะเลยครับบางที
อืม
ลูกค้าถามมีบัตรมีเครื่องรูดไหมมีเครื่องรูดผมก็ใช้แม่มณี
เปิด QR แม่มณีสแกนบัตรเครดิตได้
ใช่ครับ
นี่ง่าย
เลยเยี่ยมมากเลยค่ะ
ของเขาดีจริง
สะดวกเลย
อ๋อสุดยอดอ่ะมอง
ขอบคุณเลยค่ะ
<laughs>
กล้องกลางคร
เย
confirm
ับ
เย้้
เรียบร้อยเนาะ อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรูป